สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกแบบนี้เลยเพิ่งเมื่อกี้เลยนะครับอย่างไวครับหงแดงเนี่ยประกาศคล็อปเนี่ยต่อสัญญาเพิ่มถึงปี 2026 นะครับเพิ่งสลัดน้ำหมึกเมื่อกี้เลยนะครับสำหรับเจเก้นคล็อป ทันใจสุดๆครับเมื่อลิเวอร์พูลครับคอนเฟิร์มอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าเจเก้นคล็อปเนี่ยได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรเป็นที่เรียบร้อย สัญญาเดิมของคล็อปน่ะยาวไปจนถึงปี 2024 นะครับและก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีความเป็นกังวลครับว่าพอครบสัญญาแล้วเขาจะโบกมือลาสโมสรทันที ถึงอย่างนั้นครับมีรายงานเกิดขึ้นครับในวันนี้ก็คือเมื่อกี้เลยนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเปิดฉากการเจรจาสัญญาใหม่กับกุนซือชาวเยอรมันและทุกอย่างเนี่ยก็เสร็จสิ้นอย่างรวดเร็วเลยนะครับไม่น่าเชื่อ ลิเวอร์พูลครับก็ไม่รอช้าครับทำการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะและแม้จะไม่ได้ระบุว่าต่อสัญญาออกไปกี่ปีแต่รายงานก่อนหน้านี้บอกว่าคล็อปเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งไปจนถึงปี 2026 นะครับโอ้โห ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะรวดเร็วนะสำหรับการเจรจาใหม่ของเจเก้นคล็อปกับสโมสรลิเวอร์พูลครับ โอ้ฟอร์มดีมาโดยตลอดนะครับสำหรับเจเก้นคล็อปนะทำทีมลิเวอร์พูลได้อย่างแจ่มแมวจริงๆนะครับ เพิ่งสลัดน้ำหมึกเมื่อกี้เลยนะสำหรับเจเก้นคล็อปก็จะไปจนถึงปี 2026 ครับจากสัญญาเดิมก็ 2024 นะครับก็เพิ่มไปอีก 2 ปีนะครับก็อยู่กับลิเวอร์พูลนะครับผมก็มองว่าอย่างนั้นแหละครับก็ฟอร์มด้วยทักษะด้วยแล้วก็การคุมทีมโอ้โหมีอะไรที่ค่อนข้างจะทำลายสถิติทำให้ลิเวอร์พูลยกระดับขึ้นมาได้ขนาดนี้ก็ สุดยอดแล้วนะสำหรับเจเก้นคล็อปนะครับก็ขอให้อยู่กับลิเวอร์พูลไปนานๆนะครับถ้ายังฟอร์มแบบนี้อยู่ก็ขอให้เขามีความสุขนะครับกับการใช้ชีวิตที่แอนฟิลด์นะครับ ยินดีด้วยครับกับการต่อสัญญาใหม่ของเจเก้นคล็อปครับสวัสดีครับ